ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะในส่วนของ part เคมีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เนี่ยครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของปฏิกิริยาเคมีเด็กๆเคยสงสัยไหมว่าปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเฮ้ยเราจะดูได้ยังไงว่าเอ๊ะมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นไหมแล้วจะดูได้ยังไงว่าอ้าวสิ่งเหล่านี้เมื่อผสมกันแล้วมันเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นนะคะคราวนี้เนี่ยเราลองมาพิจารณาร่วมกันก่อนดีกว่าเลยว่า สิ่งที่ครูกำลังให้เด็กๆพิจารณาอยู่เนี้ยเด็กๆรู้ไหมว่าอันนี้เป็นการเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือแค่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะเราลองมาดูข้อแรกกันเลยดีกว่าว่าการขึ้นสนิมของโลหะสังกะสี เด็กๆอาจจะลองเดาได้ว่าโลหะสังกะสีเป็นสังกะสี Zn ใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสนิมหรือเป็นส่วนของ ซิงค์ออกไซด์นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสารมันเปลี่ยนชนิดไปเปลี่ยนคุณสมบัติไปครูไม่สามารถทำให้ไอตัวสนิมของสังกะสีเนี่ยมันกลับมาเป็นเนื้อของสังกะสีได้ใหม่แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อสารมันเปลี่ยนชนิดใหม่เปลี่ยนคุณสมบัติไปมันก็เลยจัดเป็นปฏิกิริยาทางเคมีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ข้อ 2 การสกัดคลอโรฟิลในเอทานอลเวลาเราจะ test เกี่ยวกับเรื่องของใบของพืชเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชได้ไหมเนี่ยเราก็จะต้องมีการสกัดเอาสารสีเขียวที่เป็นคลอโรฟิลออกเราก็จะใช้วิธีการต้มในเอทานอลนะคะเพราะฉะนั้นการต้มเพื่อสกัดเอาคลอโรฟิลออกเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนของการละลายเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นส่วนของแค่การละลายเท่านั้นเนี่ยข้อนี้เลยไม่จัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแต่การ เป็นการเปลี่ยนแปลงแค่ทางกายภาพนะคะ ข้อ 3 การสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็สลายตัวออกมาได้แก๊สไฮโดรเจนแล้วก็แก๊สออกซิเจนเพราะฉะนั้นมันได้สารชนิดใหม่ที่ต่างไปจากเดิมคุณสมบัติต่างไปเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปฏิกิริยาทางเคมีคราวนี้เนี่ยปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ยเด็กๆอาจจะสังเกตอย่างนี้ก็ได้ค่ะว่าการที่จะเกิดสารใหม่เนี่ยเราสามารถสังเกตได้จากอะไรบ้างอันแรกอาจจะเกิดจากสังเกตได้จากฟองแก๊สที่เกิดขึ้น สังเกตได้จากสีที่เปลี่ยนไปสังเกตได้จากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปหรืออาจจะมีตะกอนเกิดขึ้นก็ได้นะคะคราวนี้ในข้อ4เนี่ยการสุกของผลไม้การสุกของผลไม้ก็เป็นการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตนะคะให้กลายไปเป็นน้ำตาลเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เปลี่ยนคุณสมบัติไปอีกเช่นเดียวกันก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะต่อไปข้อ 5 การหลอมรวมของพลาสติกเมื่อได้รับความร้อนมันเป็นแค่การเปลี่ยนสถานะเพื่อขึ้นรูปใหม่เท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ข้อ 6 บอกว่าการผลิตแก๊สแอมโมเนียด้วยแก๊สไนโตรเจนแล้วก็ไฮโดรเจนนะคะเพราะฉะนั้น ก็ได้เป็นแอมโมเนียขึ้น เพราะฉะนั้นก็ได้สารชนิดใหม่ที่ต่างไปจากเดิม ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การย่อยของโปรตีน อย่าลืมว่าโปรตีนคือสายของโพลีเปปไทด์ ดังนั้นเราอาจจะต้องใช้เอนไซม์ในการย่อยสลายหรือใช้กรดในการสลายพันธะเปปไทด์นั้น กลายไปเป็นกรดอะมิโน เพราะฉะนั้นคุณสมบัติก็ต่างไปจากเดิมอีกเช่นเดียวกัน มันจึงเป็นคุณสมบัติที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ คราวนี้เนี่ย ในการที่เรารู้แล้วว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้น เด็กๆสามารถเขียนสมการเคมีเป็นไหมนะคะ คราวนี้สมการเคมียกตัวอย่างอย่างเช่น ครูบอกว่าครูนำ C3H8 นะคะ หรือ โพรเพนเนี่ยมาเผาไหม้ในอากาศ ก็คือมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ ปฏิกิริยานี้เราเรียกว่าปฏิกิริยาการเผาไหม้นะคะ ถ้าเผาไหม้สมบูรณ์ก็จะเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ ตามที่ครูเขียนไว้ให้ดู คราวนี้เนี่ย ในการเขียนปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ย เมื่อเราได้สมการเคมีออกมาแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการดุลสมการก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆมองออกไหมว่าสมการนี้เนี่ยสารที่ทำ หน้าที่เป็นสารตั้งต้นจะดูยังไง สารตั้งต้นจะอยู่เขียนทางด้านซ้ายนะคะของหัวลูกศร เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นส่วนของสารตั้งต้น ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปสารตั้งต้นจะต้องค่อยๆถูกเปลี่ยนเป็นสารผลิตภัณฑ์ ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปปริมาณตัวนี้จะค่อยๆลดลงนะคะ ส่วนด้านที่อยู่หลังหัวลูกศรเนี่ยก็จะเป็นส่วนของผลิตภัณฑ์ แล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะค่อยๆมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละตัวมีหน้าที่ยังไง ต่อไปก็ดุลสมการค่ะ คราวนี้ในการดุลสมการคือการทำอะไร การดุลสมการคือการทำให้จำนวนอะตอมของธาตุในสารตั้งต้นกับสารผลิตภัณฑ์มีค่าเท่ากันในแต่ละชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีคาร์บอน 3 อะตอม ฝั่งของสารผลิตภัณฑ์เราก็ต้องทำให้มีคาร์บอน 3 อะตอมด้วยเช่นเดียวกัน ครูก็จะใส่ 3 ด้านหน้า ห้ามทำเป็นตัวห้อยเด็ดขาด เพราะถ้าทำเป็นตัวห้อยปุ๊บ มันจะทำให้สารเนี่ยเปลี่ยนชนิดไปทันทีนะคะ มันจะไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์แล้ว คราวนี้ถ้าครู fix ว่าตรงนี้คาร์บอนเป็น 3 แน่นอนด้านหน้าครู fix โมเลกุลตัวนี้คือ 1 แน่ๆ คราวนี้เมื่อเป็นเลข 1 ไฮโดรเจนก็มี 8 อะตอม เมื่อมี 8 อะตอม ฝั่งผลิตภัณฑ์ตอนนี้มีแค่ 2 อะตอม ครูก็ต้องใส่ 4 ด้านหน้า แต่คราวนี้พอครูใส่ 3 และ 4 มันไม่ได้เป็นการแค่เพิ่มคาร์บอนและไฮโดรเจนเท่านั้น มันไปกระทบออกซิเจนด้วย ให้ออกซิเจนกลายเป็น 6 อะตอม แล้วก็ออกซิเจน ของโมเลกุลน้ำก็จะมีอีก 4 อะตอมรวมกันเป็น 10 อะตอม ดังนั้นฝั่งของด้านสารตั้งต้นก็ต้องมี 10 อะตอมเช่นเดียวกันครูก็เลยใส่ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็แค่ดุลสมการให้เป็นเลข 1 5 3 และ 4 แต่เลข 1 อาจจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ แต่ว่าในการดุลสมการครูแนะนำให้เราเขียนหน่อยก็ดีสำหรับคนที่ยังไม่แม่น เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ fix 1 เอาไว้เนี่ยเด็กๆจะชอบลืมว่าเอ๊ะตัวนี้เราทำไปหรือยังอาจจะทำให้เราสับสนในการดุลสมการได้นะคะ คราวนี้มันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ครูยังไม่ได้พูดถึงก็คือในส่วนของตัวที่อยู่วงเล็บข้างในซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีวงเล็บแล้วก็ตัวอักษรอยู่ ดังนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นการบอกอะไรเรา มันเป็นการบอกสถานะค่ะของสารที่เราทำปฏิกิริยา ดังนั้นเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเป็นของแข็งสถานะเราเขาก็จะใส่ตัว S นะคะ เพราะมาจาก solid ของเหลวมาจาก liquid เราก็จะใส่ตัว L แต่เด็กๆเนี่ยจะชอบสับสนว่าอะไรก็ตามที่เป็นของเหลวทั้งหมดเนี่ยใส่ตัว L หมดเลย ซึ่งไม่ใช่นะคะ ของเหลวคือของเหลวบริสุทธิ์ แต่ถ้าบางอย่างเป็นของเหลวจริง แต่อาจจะอยู่ในรูปของสารละลาย เขาก็จะใช้ สัญลักษณ์เป็น AQ นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นของเหลวทั้งหมดเป็น L หมดเลย ไม่ใช่นะคะ ต่อไป G ก็แทนด้วยแก๊สนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอาจจะต้องรู้ด้วยว่า AQ แทนสถานะของสารละลายนะคะ คราวนี้ เราลองมาดุลสมการกันดีกว่าว่าเด็กๆดุลสมการเป็นยังไงบ้าง ณ ตอนนี้อย่างสมการแรก ตอนนี้เนี่ยเรา รู้ว่าคาร์บอนมี 3 อะตอม เราก็ต้องทำให้ฝั่งสารผลิตภัณฑ์เป็น 3 อะตอมเช่นเดียวกันก็ใส่ 3 เลย นั่นหมายถึงครู fix 1 ตรงนี้และ ไฮโดรเจนมี 6 อะตอม เพราะฉะนั้นฝั่งสารผลิตภัณฑ์ก็ต้องมี 6 อะตอมเช่นเดียวกัน ครูก็ต้องใส่ 3 ตอนนี้ 6 อะตอมแล้วของไฮโดรเจน 3 อะตอมแล้วของคาร์บอน แต่อย่าลืมว่าการใส่ 3 มันกระทบออกซิเจนด้วยนะคะ กลายเป็น 6 อะตอม มันกระทบออกซิเจนด้วยกลายเป็น 3 อะตอม ณ ตอนนี้เนี่ยผลรวมของออกซิเจนในสารผลิตภัณฑ์เป็น 9 อ้าว ฝั่งนี้ครูจะทำยังไงให้เป็น 9 ดีล่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ9ส่วน2นะคะ9ส่วน2คูณ2ก็เป็น 9 เพียงแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในสมการเคมีเนี่ยเราจะไม่ติดเศษส่วนในเลขดุลหน้าสมการ เราจะทำให้เศษส่วนนี้หายไปยังไงก็แค่คูณ 2 ตลอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าครูคูณ 2 ตลอด ครูก็จะได้ สมการเป็น 2 เป็น 9 6 แล้วก็ 6 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเลขดุลก็จะได้แบบนี้ คราวนี้ในข้อถัดไป ฟอสฟอรัสมี 2 อะตอม ออกซิเจนมี 5 อะตอม ครูก็ต้องทำให้ออกซิเจนเท่ากัน ใช่ไหมคะ แต่ 2 กับ 5 คอรนอคืออะไร คอรนอคือ 10 เพราะฉะนั้นถ้าคอรนอเป็น 10 ครูก็ใส่ 2 เราก็จะได้ 10 และ ส่วนฝั่งนี้ครูก็ใส่ 5 แสดงว่าตอนนี้ออกซิเจนเท่ากันและกลายเป็น 10 แต่การที่ครูใส่ 2 ตรงนี้ปุ๊บ มันทำให้กระทบฟอสฟอรัสตรงนี้ด้วย กลายเป็น 4 อะตอม เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ครูก็จะใส่ 4 ฟอสฟอรัสเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น 4 5 แล้วก็ 2 นั่นเอง ข้อต่อไป KClO3 ณตอนนี้เนี่ย KCl มันเท่าแต่ O ไม่เท่าถูกไหมคะ ดังนั้น O ตัวหนึ่งมี 3 ตัวหนึ่งมี 2 จะทำยังไงดีให้เท่ากันก็เหมือนเดิมใช้หาคอรนอเหมือนกันก็คือ 6 เพราะฉะนั้นฝั่งนี้คูณ 2 ฝั่งนี้ก็คูณ 3 แต่การใส่ 2 ตรงนี้ปุ๊บกระทบ K และ Cl ตรงนี้ก็ต้องใส่ 2 ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ข้อถัดไปแอมโมเนียณตอนนี้มี N N N ไม่เท่าแล้ว H H ก็ไม่เท่าแล้ว แต่ตอนนี้ครูว่าครูดุล H ก่อนน่าจะง่ายกว่านะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ H มี 3 H มี 2 คอรนอก็คือ 6 ดังนั้นตรงนี้ครูจะใส่ 3 ตรงนี้ครูจะใส่ 2 มันก็เลยทำให้ N ตรงนี้เท่าแล้วนะคะ คราวนี้เราลองมาดูตัวต่อไปก็คือ O แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็น O เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มี O 3 อะตอม ตรงนี้จะทำยังไงให้กลายเป็น 3 อะตอมดีก็คือ3ส่วน 2 ดังนั้นถ้าจะทำให้เป็น3ส่วน2เหมือนข้อแรกเลยค่ะ จะทำยังไงให้กลายไปเป็นจำนวนเต็มที่ไม่ติดเศษส่วน เพราะฉะนั้นครูก็ต้องคูณ 2 ตลอดทั้งสมการก็เลยกลายเป็น 4 เป็น 3 2 แล้วก็ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นลองเช็คอีกที n มี 4 ฝั่งนี้ n ก็มี 4 นะคะ h มี 12 h ก็มี 12 O ก็เป็น 6 O ก็เป็น 6 เพราะฉะนั้นก็ครบทุกตัวแล้วนะคะ คราวนี้ ข้อ 5 กับข้อ 6 ขอตัดนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆลองมาดูว่าในการเขียนสมการเคมีเนี่ยเมื่อเราดุลสมการได้แล้วเนี่ยถ้ามันมีปฏิกิริยาที่มีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปฏิกิริยาเคมีที่มีความร้อนมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบคือการดูดความร้อนและก็การคายความร้อนยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะปฏิกิริยาที่เกิดจากแก๊สไนโตรเจนแล้วก็แก๊สออกซิเจนเนี่ยมาทำปฏิกิริยากัน เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะเป็น 181 กิโลจูลต่อโมลในการเขียนสมการเคมีเราจะเขียนยังไงได้บ้างเราก็ต้องเขียนสารตั้งต้นแล้วก็สารผลิตภัณฑ์ก่อนถูกไหมคะดังนั้นก็เขียนเลย N2 อยู่ในรูปของแก๊สก็วงเล็บ G นะคะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วก็เหมือนเดิมวงเล็บ G เช่นเดียวกันได้เป็นแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์นะคะคราวนี้เหมือนเดิมได้สมการปุ๊บเราก็ต้องดุลสมการก่อนณตอนนี้มี N 2 อะตอมมี O 2 อะตอมก็ใส่ 2 แสดงว่าตรงนี้เป็น 1 และ 1 การดูดความร้อนจะใส่ยังไงดี การดูดความร้อนหมายถึงปฏิกิริยานี้ถ้าจะเกิดเป็นแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ได้เนี่ยมันจะต้องดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปเพื่อใช้ในการสร้าง NO ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยในสารตั้งต้นตัวนี้จึงต้องบวกเข้าไป 181 กิโลจูลด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเขียนสมการแบบดูดพลังงาน ดูดพลังงาน พลังงานก็จะอยู่ในฝั่งของสารตั้งต้นนะคะ แต่ถ้าครูไม่อยากนำตัวค่าพลังงานเนี่ยเข้าไปเขียนในสมการครูอาจจะเขียนแยกแบบนี้ก็ได้ว่าเป็น N2 บวก O2 ได้ 2NO แล้วก็มากำกับพลังงานด้านหลังค่ะว่าเป็น delta H delta H ตัวนี้ก็คือ heat นี่แหละค่ะ เป็นเท่ากับบวก181 กิโลจูลต่อโมลแต่เด็กๆจะสังเกตว่าตรงนี้มีเครื่องหมายบวกอยู่บวกตัวนี้แสดงการดูดความร้อนนะคะหรือดูดพลังงานคราวนี้ถ้าเป็นปฏิกิริยาที่เป็นแบบคายพลังงานบ้าง คายพลังงานอย่างเช่นการเกิดแก๊สไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับแก๊สคลอรีนเขาบอกคายพลังงาน185 กิโลจูลต่อโมลดังนั้นณตอนนี้เนี่ยถ้าครูมีแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สคลอรีนดุลสมการได้ 2HCl นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คายพลังงานนั่นหมายถึงว่าสารตั้งต้นทำปฏิกิริยาการได้ไฮโดรคลอริกและคายพลังงานออกมาส่วนหนึ่งแสดงว่าพลังงานที่คายออกนี้เราก็จะต้องเขียนในส่วนของสารผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้น heat ก็จะเขียนณฝั่งนี้ดังนั้นถ้าเราไม่ทราบค่าพลังงานเราอาจจะเขียนว่าบวกพลังงานก็ได้นะคะคราวนี้ถ้าครูไม่อยากนำค่าพลังงานลงไปเขียนในสมการก็จะ เขียนคล้ายๆกับสมการนี้นะคะโดยการมีสมการปุ๊บแล้วก็แยก delta H ออกมาด้านนอกแต่เด็กๆน่าจะเดาได้แล้วแหละว่าถ้าบวกเป็นดูดแสดงว่าคายก็จะต้องมีเครื่องหมายเป็นลบเพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบเนี่ยไม่ได้แสดงความมากหรือความน้อยของค่าแต่หมายถึงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่คายความร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะดูว่าดูดหรือคายได้จากตัวเลขของ delta H ได้เลยนะคะคราวนี้ เด็กๆลองสังเกตข้อนี้นะคะว่าข้อนี้เราจะเขียนสมการเคมียังไงดีในการสังเคราะห์แก๊สแอมโมเนียเนี่ยเราสามารถใช้แก๊สไนโตรเจน มาทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจนดังนั้นแน่นอนสารตั้งต้นก็จะต้องเป็น N2 อยู่ในรูปแก๊สบวกกับไฮโดรเจนในรูปแก๊สนะคะแล้วเขาบอกว่าได้เป็นแก๊สแอมโมเนียก็คือได้เป็น NH3 ในรูปแก๊สแต่เหมือนเดิมมีสมการปุ๊บเราก็ต้องดุลสมการถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ H มี2ดังฝั่งนี้ H มี3ครูก็ทำให้เป็น6ใส่3และใส่2แต่พอกระทบ N ปุ๊บตรงนี้เป็น2อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ควรเป็นเลข1ถูกไหมคะคราวนี้เขาบอกอีกว่ามีการคายความร้อนออกมาส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคายความร้อนเนี่ย ฮีทก็ต้องออกมาแล้วก็เขียนมาอยู่ในฝั่งของสารผลิตภัณฑ์ก็อาจจะบอกว่าบวกพลังงานก็ได้ถ้าเราไม่ทราบค่านะคะแล้วข้อนี้ต่างจากข้ออื่นๆที่ครูพูดมาเขาใช้เหล็กเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาด้วยตัวที่เร่งปฏิกิริยาคือช่วยทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยเกิดได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะใส่อยู่ตรงหัวลูกศรตรงนี้ว่าตอนนี้เหล็ก Fe อะค่ะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้กับปฏิกิริยานี้นะคะคราวนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้วปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดเร็วหรือเกิดช้ายังไงเราสังเกตจากอะไรเราก็จะสามารถสังเกตได้จากค่าของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะว่ามีค่าเรทของการเปลี่ยนแปลงของสารไปยังไงบ้างยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยถ้าครูบอกว่าสาร A จะเกิดปฏิกิริยากลายไปเป็นสาร B เนี้ยหน้าที่ของสาร A คือสารตั้งต้น แล้วก็หน้าที่ของสาร B ก็คือผลิตภัณฑ์ ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปปริมาณของสารตั้งต้นต้องค่อยๆลดลง ในทางกลับกันผลิตภัณฑ์ต้องค่อยๆเพิ่มขึ้น ดังนั้นในการเขียนกราฟนะคะในการเขียนกราฟเนี่ยถ้าครูเขียน ปริมาณของ A และ B เมื่อเปลี่ยนไปเมื่อเปลี่ยนไปตามเวลานะคะเราก็จะได้ว่าตอนนี้ A ต้องค่อยๆลดลงแสดงว่าช่วงแรก A ต้องมีมากหลังจากนั้น A จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะในทางกลับกันก็คือ B เนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ทำไมครูไม่เขียนกราฟเป็นเส้นตรงเนื่องจากว่าในการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยช่วงแรกจะเกิดเร็วเนื่องจากสารตั้งต้นเนี่ยมีมากนะคะดังนั้น ความชันของกราฟในช่วงแรกจะมากหลังจากนั้นจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆในทางกลับกันเช่นเดียวกันสารตั้งต้นช่วงแรกก็จะเกิดขึ้นเร็วมากแบบก้าวกระโดดเลยแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนคงที่นะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วเราจะ คำนวณยังไงดีว่าอัตราการเกิดการเปลี่ยนแปลงของสารจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่าเท่าไหร่มากหรือน้อยนะคะเราก็จะคำนวณจากสูตรก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาหรือค่าเรทเนี่ยคิดจากปริมาณสาร ที่เปลี่ยนไป ส่วนด้วยเวลา ซึ่งเวลานี้ก็คือเวลาที่สารใช้ ในการเปลี่ยนแปลงหรือในการเกิดปฏิกิริยานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเราดูจากปริมาณสารที่เปลี่ยน แต่ปริมาณสารเนี่ยเราวัดจากมวลที่ลดลงก็ได้ เราจะวัดจากความเข้มข้นก็ได้ เราวัดจากปริมาตรก็ได้ ดังนั้นหน่วยของเรทจึงไม่ได้แน่นอนขึ้นอยู่กับข้อมูลในการทำปฏิกิริยานะคะว่าเขาจะให้ข้อมูลมาเป็นลูกบาศก์เซนหรือจะให้ข้อมูลมาเป็นความเข้มข้น เวลาจะเทียบเป็นวินาทีหรือจะเป็นนาทีนั่นเองนะคะคราวนี้ ในการคำนวณตัวนี้อย่างที่ครูบอกไปต้องใช้ข้อมูลที่ได้จากการทดลองแล้วก็ความสัมพันธ์ในปฏิกิริยาเคมีด้วยก็คือเลขดุลหน้าสมการนั่นเอง เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าครูบอกว่าครูเอา2โมเลกุลของสาร A บวก 4B ได้มา 3C เนี่ยครูจะหา อัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารในสมการนี้ยังไงบ้าง เราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า R ตัวนี้คือเรทนะคะ ก็คือตัวนี้ เรทของปฏิกิริยารวมทั้งหมด มีค่าเท่ากับ1/2เท่าของ rate ของการเปลี่ยนแปลงไปของ A ก็คือการลดลงของ A เนื่องจาก A ทำหน้าที่เป็นสารตั้งต้น เท่ากับ1/4 rate ของ B ก็คืออัตราการลดลงของ B เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เท่ากับ1/3 rate ของ C แต่ C เนี่ยจะเป็นอัตราการเพิ่มขึ้นของสาร C เพราะตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสารผลิตภัณฑ์นั่นเอง คราวนี้ rate แต่ละตัวจะหายังไง rate ของแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถหาได้จาก rate ของ A ก็จะเป็นเดลต้า A ที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนด้วยเวลา เพียงแต่ว่า A เนี่ยอย่าลืมว่า A ทำหน้าที่เป็นสารตั้งต้น ดังนั้นถ้าทำหน้าที่เป็นสารตั้งต้น ปริมาณจะต้องลดลงเรื่อยๆ แต่เดลต้าพวกเดลต้า A เดลต้า T มันเอาปริมาณตอนหลังลบปริมาณตอนแรก แสดงว่าปริมาณตอนหลังย่อมน้อยกว่าตอนแรก ถูกไหมคะ ดังนั้น rate เนี่ยมันจะติดลบ ดังนั้น rate มันติดลบไม่ได้ ดังนั้น ถ้าครูนำสารตั้งต้นมาใช้ในการคำนวณ สูตรของมันจะต้องใส่ลบเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้ค่าของ rate มีค่าเป็นบวก เช่นเดียวกันกับสาร B ก็จะกลายเป็นลบเดลต้า B ส่วนด้วยเดลต้า T แต่ rate ของ C เนี่ยไม่ต้องนะคะ เพราะ เมื่อเวลาผ่านไป C ค่อยๆมีปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่า C ตอนหลังย่อมมากกว่า C ตอนแรก ก็เป็นเดลต้า C ส่วนเดลต้า T ได้เลย เหตุผลที่ต้องใส่ลบอย่างที่บอกไปแล้วว่าค่า rate ติดลบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น rate ก็จะต้องมีค่าเป็นบวกเสมอนะคะ คราวนี้ในการหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยหาได้ 2 แบบ คือการหาแบบเป็นเฉลี่ย ซึ่งการหาแบบเฉลี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่ปฏิกิริยาจนถึงจบปฏิกิริยาเลย แต่ถ้าหาเป็นช่วงก็คือโจทย์ก็จะ fix มาเลยว่าเป็นการหา rate ณช่วงเวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราลองมาดูโจทย์ข้อแรกกันดีกว่าว่า ณ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขานำลวดแมกนีเซียมมาทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก แล้วก็วัด ฟองแก๊สของไฮโดรเจนที่เกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยก็คือว่าดุลสมการยังไง แต่ก่อนจะดุลสมการได้เด็กๆก็ต้องเขียนสมการเคมีให้เป็นก่อนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาให้เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการนำแมกนีเซียมที่เป็นลวดแมกนีเซียมหรือที่เป็น solid มาบวกกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกก็คือ HCl เพราะฉะนั้นสารละลายกรดไฮโดรคลอริกก็จะเป็น AQ นะคะ แล้วก็ได้เป็นสารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์ บวกกับฟองแก๊สไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อเราได้สมการเคมีมาแล้ว เราก็ต้องทำการดุลสมการก่อน ข้อนี้ดุลไม่ยากเลย Cl มี 2 อะตอม H มี 2 อะตอมก็ใส่ 2 หน้า HCl แล้วก็จบเลยนะคะ คราวนี้อย่างข้อแรกเนี่ยให้หาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ย ของแก๊สไฮโดรเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูต้องการหา rate ของไฮโดรเจน แต่หาแบบเฉลี่ย เพราะฉะนั้นหาเฉลี่ยก็คือต้องหาตั้งแต่ต้นของปฏิกิริยาจนจบสุดท้ายของปฏิกิริยาเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ในนี้เนี่ยเขาวัดแค่เฉพาะตอน 10 วินาทีเท่านั้น แต่ปฏิกิริยาไม่ได้เริ่มที่ 10 วินาทีใส่ปุ๊บเกิดปั๊บถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น rate ของเราเนี่ยก็จะได้คิดจากปริมาณของแก๊สไฮโดรเจนที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนเวลา แต่อย่าลืมว่าตอนนี้ไม่ได้เริ่มที่ 10 วินาที ก็ใส่ 0 0 เข้าไปใน ข้อมูลเลย เพราะมันเริ่มจากใส่ปุ๊บแล้วเกิดปั๊บถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นปริมาณของแก๊สไฮโดรเจนก็ เฉลี่ยตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายเลย ปริมาณก็จะกลายเป็น 60 ลบ 0 ส่วนด้วยเวลาก็คือ 50 ลบ 0 เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ 60 ส่วน 50 ก็คือ 5 ส่วน 6 หรือ 1.2 หน่วยจะใช้เป็นอะไรดีก็ตามข้อมูลที่เขาให้มาเลยค่ะ ก็คือลูกบาศก์เซนต่อวินาที ก็จะกลายเป็น cm กำลัง 3 ต่อวินาที อันนี้ก็จะเป็นการหา rate เฉลี่ยของแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ต่อไปเขาอยากหา rate เหมือนกันของไฮโดรเจนเหมือนเดิม แต่หาเป็นช่วงที่ 20-30 วินาที เพราะฉะนั้นในช่วงที่ 20-30 วินาทีเนี่ย เราก็มาดูว่าช่วง 20-30 คือเซตนี้ ดังนั้น rate ของแก๊สไฮโดรเจนที่ 20-30 วินาที ก็จะมีค่าเท่ากับปริมาณตอนหลังลบตอนแรกถูกไหมคะ ซึ่งตอนหลังเอาปริมาณของสารตั้งก็คือ 45 ลบด้วย 33 แล้วก็หารด้วย 30 ลบ 20 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 12 ส่วน 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.2 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกัน คราวนี้ข้อต่อไปเขาอยากรู้ว่าแล้วปฏิกิริยาเฉลี่ยล่ะ แต่ไม่ได้หาของไฮโดรเจนแล้วแต่หาของไฮโดรคลอริก ดังนั้นถ้าเราจะหา rate ของตัวอื่นๆ ต้องไปหาตามความสัมพันธ์ของสมการและก็คือสมการนี้ ดังนั้นในสมการนี้เนี่ยเราสามารถหา rate จากสารตัวอื่นๆได้ เนื่องจากเรารู้ข้อมูลของไฮโดรเจน อยากเทียบหา rate ของไฮโดรคลอริกก็เข้าสูตรเลยเป็น1ส่วน2เท่าของ rate ไฮโดรคลอริก เท่ากับ rate ของแก๊สไฮโดรเจน แต่ว่าข้อนี้เราไม่สามารถใช้ rate ของไฮโดรเจนจากข้อ 3 ได้ เนื่องจากในข้อ 3 คิดแค่ช่วง 20-30 วินาทีเท่านั้น แต่ข้อนี้ต้องการหาแบบเฉลี่ยจึงต้องใช้ rate ในข้อ 2 มาคิดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาต้องการหา rate ของไฮโดรคลอริก HCl ของ rate ของแก๊สไฮโดรเจนก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2เท่าของ rate HCl ซึ่ง HCl ก็คือ 1.2 ดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ 0.6 cm กำลัง 3 ต่อวินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะสามารถคำนวณได้แล้วว่า rate เกิดยังไงได้บ้าง คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูกันต่อว่าแล้วปัจจัยอะไรบ้างล่ะที่มันส่งผลให้ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเกิดเร็วหรือเกิดช้านะคะ เพราะฉะนั้นตัวแรกมาดูก่อนก็คือธรรมชาติของสาร สารแต่ละชนิดเนี่ยมีธรรมชาติในการเกิดที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นสารที่ชนิดไม่เหมือนกันเนี่ยคุณสมบัติก็ต่างกัน ดังนั้น rate ก็ต่างกันไปด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่น การว่องไวในการทำปฏิกิริยากับน้ำในหมู่ 1 ก็จะว่องไวมากกว่าหมู่ 2 ดังนั้นโลหะโซเดียมก็เลยว่องไวในการทำปฏิกิริยากับน้ำมากกว่าโลหะแมกนีเซียมนั่นเอง ต่อไปข้อ 2 ก็คือความเข้มข้นของสาร ความเข้มข้นของสารตั้งต้นเนี่ย มันส่งผลทำให้โมเลกุลของสารเพิ่มขึ้น โอกาสในการจะชนแล้วเกิดพลังงานก็สูงขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะ มากขึ้นนะคะ การเกิดมากก็คือเกิดเร็วนั่นเอง ต่อไป ปัจจัยที่ 3 ก็คือในส่วนของพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวของสาร พื้นที่ผิวยิ่งมากเท่าไหร่ เรทก็ยิ่งมากเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปคืออุณหภูมิ อุณหภูมิเนี่ย การเพิ่มอุณหภูมิส่งผลทำให้โมเลกุลของสารเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่เร็วแล้วก็แรงขึ้น ดังนั้นจึงมีโอกาสในการชนมากขึ้น ชนถี่ขึ้น แล้วก็ชนได้เร็วขึ้นและแรงขึ้นนะคะ ก็เลยส่งผลให้เรทก็มากเช่นเดียวกัน ต่อไปคือตัวเร่งปฏิกิริยาตามชื่อมาเลยค่ะเด็กๆ ตัวเร่งปฏิกิริยาก็ต้องเร่งให้เกิดเร็วนะคะ แต่ ตัวหน่วงปฏิกิริยาหรือ inhibitor เนี่ยคือหน่วงให้เกิดช้าลง เพราะฉะนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะเกิดช้าลงหรือมีค่าน้อยนั่นเอง นะคะ คราวนี้ เด็กๆก็จะรู้แล้วว่าณตอนนี้เนี่ยเราสามารถคำนวณอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีได้แล้ว มีปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วหรือเกิดช้า ดังนั้นเนี่ยในการเจอโจทย์ต่างๆ เด็กๆก็น่าจะพิจารณาเป็นแล้วใช่ไหมคะ ก็ครูก็ฝากเรื่อง อัตราการเกิดปฏิกิริยาไว้เท่านี้นะคะ